สวัสดีครับ กับช่อง YouTube นะครับ สุพจน์เกษตรทรัพย์สินนะครับ ช่องที่แบ่งปันความรู้งานซ่อมสีรถยนต์ภาคสนามจริง เล่นจริงเจ็บจริงเงาจริงไหลจริงนะครับ กับผมนะครับตี๋อินเตอร์นะครับ อ่านะครับ อัปเดตสักนิดนึงนะครับ ผมอยู่ที่ อู พี เจ Auto Body นะครับ by ช่างต้นนะครับนนทบุรีไทรน้อยนะครับ ก็แจ้งข่าวสักนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะเข้าหัวข้อนะครับ ก็อยากอวดอยากอวดนะครับ วิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาครนะครับ วิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาครนะครับ ก็ ได้ได้เรียนเชิญผมนะครับ ไปเป็นอาจารย์พิเศษ นะครับ ไปเป็นอาจารย์พิเศษ วันที่ สิบเก้า นี้ สิบเก้า สิงหาที่จะถึงนี้นะครับ ผมจะไปที่เทคนิคสมุทรสาครนะครับ ในช่วงช่วงเช้านะครับ ไปให้ความรู้ งานงานโป๊งานพ่นสีอะไรแก่น้องๆนะครับ ที่เป็นนักศึกษาเป็นเป็นนักเรียนสาขา ช่างยนต์นะครับ ก็มีสาขางานบอดี้ตัวถังอยู่อยู่ในนั้นด้วยนะครับ ที่เทคนิคสมุทรสาครนะครับ ก็ถ้าอันนี้ผมแจ้งข่าวไป แจ้งข่าวเฉยๆนะครับ ไม่ได้ไม่ได้แบบกระจายข่าวอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็แค่ว่าถ้าใครได้ดูคลิปหรือใครอยู่ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยไปไป พบปะพูดคุยกันได้นะครับ ก็ทักทายกันบ้างนะครับ ถือว่าเราเป็นเพื่อนร่วมโลกร่วมร่วมสายอาชีพกัน นะครับ ตัวผมเองจริงๆว่าผมเป็นคนกันเองนะครับ ผมก็เป็นคน friendly นะครับ ไม่ได้มีอะไรนะครับ ก็ ในคลิปอาจจะดูดุบ้างอะไรบ้างนะครับ นั่นนั่นคือสไตล์ของผมนะครับ แต่ตัวจริงผมใจดีนะครับ ต้องบอกเลยว่า ก็ อวยตัวเองเลยนะครับ หัวข้อวันนี้นะครับ หัวข้อที่จะมาแบ่งปันนะครับ ก็เป็นเรื่องของของ อ่า เรารู้ไหมครับว่า คือวันนี้ อ่าเขาจะเรียกว่าอะไรเดี๋ยว วันนี้ผมจะมาแบ่งปันในเรื่องนี้แล้วกันนะครับ ว่าความเร็วในงานสีเนี่ยครับ หรืองานอื่นๆ จริงๆก็เป็นงานอื่นๆด้วยนะครับ อันนี้ความเร็วในการทำงานแล้วกันนะครับ ผมมาพูดเรื่องของความเร็วในการทำงานเนี่ย เหตุผลที่คนคนหนึ่งเนี่ยสามารถทำงานได้เร็วกว่าคนอื่น นะครับ บางทีมันมีปัจจัยอะไรบ้างนะครับ นะครับ ก็ อันนี้อันนี้ผมที่พูดผมพูดเนี่ยผมก็ไม่ได้เป็นคนทำงานเร็วนะครับ เราก็มีสไตล์ของเรานะครับ แต่ละคนแต่ละช่างเขาก็มีสไตล์ของเขา นะครับ อันนี้เราก็ไม่ได้ไปก้าวล่วงกันนะครับ แต่ผมจะมาบอกว่าวันนี้นะครับที่เห็นเขาเร็วๆกันเร็วๆกันเนี่ย บางทีมันมีปัจจัยอะไรบ้างนะครับ บางทีคนที่เป็นเฒ่าแก่หรือคนที่เป็นนายจ้างหรืออะไรพวกนี้นะครับ ก็ต้องเข้าใจเรื่องพวกนี้ด้วย นะครับ นะครับ ก็คือเรื่องแรกนะครับ เหตุผลที่คนคนนั้นเนี่ยทำงานเร็วนะครับ ผมยกให้เป็นเรื่องแรกเลย นะครับ ก็คือข้อแรกเลยนะคือ ช่างคนนั้นเนี่ยเขามี skill สูง มีความชำนาญสูง เพราะฉะนั้นเวลาเขาอ่านงานปุ๊บเนี่ยเขา mark mark แผลปุ๊บปุ๊บเขาไล่โป๊ปุ๊บปุ๊บเขาเป่าลมปุ๊บปุ๊บเนี่ยเขาโป๊ปุ๊บปุ๊บแป๊บเดียวเสร็จอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็โป๊แบบบางๆไม่หนาเนี่ยเวลาขัดก็ขัดง่าย นะครับโป๊เอ่อขัดเปิดปากแผลเสร็จนะครับ ก็เข้าสู่กระบวนการโป๊โป๊ก็โป๊บาง ขัดก็ขัดง่ายนะครับ จบกระดาษทรายที่เบอร์สามร้อยบางทีแผลบางๆไปจบที่สามร้อยยี่สิบได้เลย โดยไม่ต้องใช้เบอร์ร้อยลงก่อน นะครับ อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็พ่นสีพื้นนะครับ ก็เจือจางทินเนอร์ ไม่ข้นเกินไป ไม่ข้นเกินไปสีพื้นมันก็แห้งเร็ว ก็สามารถต่องานได้เร็ว อะไรประมาณพวกนี้นะครับ อันนี้ข้อแรกนะครับ ผมยกให้เป็นเรื่องของทักษะหรือ skill นะครับ ทักษะหรือ skill ในการทำงานของช่างคนนั้นๆนะครับ อันนี้อันนี้คือเรื่องแรกนะครับ เรื่องที่สองนะครับ ก็เป็นเรื่องของ บุคคลคนนั้นที่จะทำงานเร็วได้นะครับ ก็เป็นเรื่องของ อ่าความขยัน อันนี้ผมผมยกตัวอย่างให้เป็นเรื่องของความขยันเลยนะครับ เช่นนะครับ เราอาจจะไม่ได้แบบ skill สูงส่งแบบช่างคนแรกนะครับ แต่แบบเรามีลูกบู๊อ่ะ เรามีลูกบู๊เราโป๊เราขัดเราอะไรแบบอุตลุดเลย ไม่หยุดเลย เราตีพื้นตัวรถเสร็จปุ๊บเราไปเอาอะไหล่มาทำ นะครับ เอาอะไหล่มาลูบนงลูบน้ำเสร็จปุ๊บเราตีพื้นอะไหล่เสร็จปุ๊บเรากลับมาเรามาลูบน้ำตัวรถมาจับรอยตัวรถอะไรอย่างเงี้ย นะครับ อันนี้ผมยกข้อที่สองนะครับ ผมผมยกให้เป็นเรื่องของ คนที่จะมีทักษะไอความเร็วตรงนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นเรื่องของอ่าความขยันส่วนบุคคล ซึ่งส่วนตัวผมก็ก็เคยเจอคนประมาณนี้นะครับ ก็เออผมเอ่ยชื่อได้เลยนะครับ ก็เป็นเพื่อนผมที่อยู่ปัจจุบันยังอยู่อ่างทองอยู่เลย ช่างรัฐใหญ่พานะครับ ช่างสุรัตน์ใหญ่พานี่ก็ก็เป็นคนหนึ่งนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นคนหนึ่งที่ผมก็ชื่นชมนะครับ ชื่นชมในฝีมือและความขยันของเขา จริงๆ ช่างรัฐมีมีทั้งฝีมือมีทั้งความขยันเลยนะครับ เขาเป็นเป็นแบบอย่างที่ดีเลยนะครับ ต้องบอกต้องบอกว่าเป็นแบบอย่างที่ดีเลย มีทั้งฝีมือทั้งความขยัน นะครับ ข้อที่สองนะครับ ผมให้เป็นเรื่องของความขยันเนาะนะครับ ข้อที่สามนะครับ จริงๆ ข้อนี้ไม่ดีนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าไม่ควรเอาเป็นแบบอย่าง นะครับ เหตุผลที่ ที่เขาทำงานเร็วนะครับ ข้อที่สามผมให้เป็นเรื่องของ การทำงานที่รัดขั้นตอน หมายความว่าไงครับ หมายความว่า mark บาดแผลก็ mark ไม่ทั่วนะครับ เรื่องแรกนะครับ mark บาดแผลก็ mark ไม่ทั่ว เรื่องที่สองขัดเปิดปากแผลก็ขัดแล้วยังไม่ทั่ว ขัดยังมีเงาเงาอยู่ แล้วก็โป๊ไปโป๊ก็โป๊ไม่เต็ม นะครับ แล้วก็ขัดน้ำแล้ว ขัดน้ำยังไล่กระดาษทรายไม่จบที่เบอร์สามร้อยยี่สิบยังจบไม่ถึงเลยก็พ่นพื้นแล้ว นะครับ พอพ่นพื้นแล้วปุ๊บสีพื้นยังไม่แห้งดีก็รีบรีดรีบจับเอ่อเผลอๆไม่จับรอยเลยแล้วก็ลูบน้ำเลย นะครับทั้งทั้งที่ที่สีพื้นยังไม่แห้งดี นะครับอ่าไอความเร็วเนี่ยในในในลักษณะของงานที่สามเนี่ยนะครับในในหัวข้อที่สามเนี่ย นะครับ ความเร็วแบบนี้นะครับ จริงๆแล้วก็ผมพูดได้เลยนะเป็นเป็นงานหยาบนะครับ นะครับในใน ในในงานในงานนี้นะครับ ในงานนี้หรืองานอื่นๆด้วยนะครับ การทำงานลัดขั้นตอนนะครับ ต่อให้คุณทำเร็วนะครับ คนชื่นชมคุณมากเลยว่าโอ้คุณทำงานเร็วจังเลย บางทีเร็วจนตกใจ เพราะอะไรครับ เพราะบางทีเขาลูบน้ำไม่ทั่ว ลูบกระดาษทรายไม่ทั่วก็พ่นสีอ่าโป๊ยังเก็บรอยไม่ทั่วก็พ่นสีแล้วเคลือบแลกเกอร์แล้วอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ผมยกให้เป็นเรื่องนั้นนะครับนะครับ ก็แล้วเราจะอ่าแล้วเราจะ Copy แบบไหนนะครับ ก็ก็อันนี้อันนี้ก็ควรที่จะข้อที่สามเนี่ยไม่ควร Copy เลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าไม่ควร Copy เลยนะครับ ตัวผมเองนะครับ ผม train ลูกน้องผมผมผม training ไปเยอะมากนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเรื่องข้อที่สามเนี่ยผมซีเรียสเลยนะครับ ไอ้ประเภทที่ขัดยังเงาเงาอยู่อะไรอย่างเงี้ย แล้วต่อให้คุณทำงานเร็วผมไม่โอเคเลยนะครับ ถ้าถ้าผ่านมือผมนะ คนที่ผม train นะครับ ผมถือว่าเป็นเรื่องซีเรียสเรื่องใหญ่เลย ผมไม่ปล่อยผ่านนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นข้อที่หนึ่งนะครับ skill ของคนทำงานเร็วนะครับ อันนั้นเป็นเรื่องของความชำนาญแล้วนะครับ ซึ่งบางคนเขาก็อาจจะให้ให้เป็นเรื่องของพรสวรรค์อะไรเงี้ย แต่ผมก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องนี้เท่าไหร่นะครับ ผมเชื่อว่าเชื่อว่าเขาเป็นคือคนใส่ใจอะครับ คนใส่ใจแล้วเขาก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาจนจนดูเหมือนมีพรสวรรค์ ซึ่งจริงๆแล้วเขาก็เป็นช่างธรรมดาเหมือนเรานะครับทำมานานทำจนชำนาญนะครับ ก็เลยทำได้คล่องแคล่วว่องไวนะครับ ประมาณนั้น แต่อีกอีกอันนึงก็อย่างบางทีอย่างอ่าอย่างลักษณะที่หนึ่งเนี่ยนะครับเขาทำมานานจนทำได้เร็วได้คล่องเนี่ยบางบางครั้งบางทีดูดูเหมือนจะไม่เร็วนะลูบน้ำเขาก็ลูบไปเรื่อยๆ ขัดแผลเขาก็ไม่ได้ออกแรงอะไรมากมาย แต่แป๊บเดียวเสร็จนะครับ เราเคยเห็นคนพวกนี้ไหมนะครับ ผมเองผมผ่านมาเยอะ ผมเคยเห็นช่างลักษณะแบบนี้ก็เยอะนะครับ ก็ต้องบอกว่าชื่นชมนะครับ อ่านะครับ แล้วก็แล้วหลักลักษณะที่สองนะครับ ก็เป็นประเภทที่แบบสายบู๊สายบู๊เลยนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้มีความคล่องแคล่วอะไรมาก แต่มีความขยันเป็นเป็นพื้นฐานนะครับ ก็ทำให้งานเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าเขาไม่พักเลยนะครับ เขาบี้ตลอดนะครับ ไอลักษณะที่สามนะครับ ลักษณะงานที่มันเร็วๆไอข้อที่สามนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ เป็นการทำงานลัดขั้นตอน ซึ่งไม่น่าเอาเป็นแบบอย่างนะครับ เรารู้เหตุผลแล้วไหมครับว่าทำไมแต่ละคนทำงานบางคนทำงานเร็วจัง เอ๊ะเร็วจังเนี่ยบางทีคนที่เป็นเถ้าแก่หรือหรือหรืออ่าช่างด้วยกันก็ต้องหมั่นสังเกตนะครับ ว่าเหตุผลที่เขาเร็วเนี่ยเขาเร็วเร็วเพราะอะไร ถ้าเขาเร็วแบบแบบแบบความชำนาญแล้วเขาก็เขาก็ขยันด้วยเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะครับ เพื่อนผมมีคนหนึ่งช่างรัฐนะครับ ก็เป็นเป็นลักษณะแบบนั้น ทั้งเร็วด้วยทั้งขยันด้วยทั้งมีมี skill มีทักษะที่คล่องตัวนะครับเขาถึงทำงานออกมาได้เร็วนะครับ แต่ถ้าเกิดเร็วในแบบที่สามเนี่ยนะครับ เป็นการเร็วที่ลัดขั้นตอน ปัญหาก็จะตามมาเยอะครับ ทั้งสีโป๊ยุบทั้งขึ้นเส้นกระดาษทรายทั้งพ่นสีไม่ทั่วพ่นสีไม่มิดนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ที่หนักหนาสาหัสที่สุดเลยก็คือว่าสีโป๊ล่อนแลกเกอร์ล่อน สีล่อนเอาไปฉีดแล้วก็ล่อนนะครับนะครับ พอเรารู้เนาะ พอจะรู้นะครับว่าเหตุเหตุเอ่อเหตุผลที่งานมันเร็วนะมันมันมีกระบวนการนะครับ เพราะฉะนั้นบางทีเราอย่าไป เขาเรียกว่าอะไรบางทีมีการอู่บางอู่นะครับ ต้องบอกแบบนี้นะครับ เราพูดแบบกว้างๆนะครับ ว่าอู่บางอู่มีการโปรโมทว่า ทำเร็วนะครับ กี่วันกี่วันอะไรเงี้ยก็ต้องมาดูเนื้องานจริงๆ ว่าตกลงแล้วว่าเขา เขาเขาใช้ความขยัน เขาใช้ความขยันเขาบี้งานหรือเปล่านะครับ หรือว่าเขาใช้การลัดขั้นตอน นะครับ ก็เอาความรู้ดีๆนะครับ วิธีการเช็คดูมาฝากกันแล้วกันนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ กับผมนะครับตี๋อินเตอร์สวัสดีครับโอ้คลิปนี้สิบนาทีแล้วโอเคครับ สวัสดีครับ